ที่นี่มีการแข่งขันเกมหนึ่ง ที่เมื่อเล่นแล้ว คนยากจนคนใดก็ตาม สามารถกลายเป็นเศรษฐีได้ กติกาของเกมนี้เรียบง่าย คือต้องทุบตราประทับน้ำแข็ง6อัน ให้แตกในครั้งเดียวด้วยมือของตัวเอง มีชายคนหนึ่งพยายามทุบน้ำแข็ง แต่เขาไม่สามารถทุบได้ เด็กหนุ่มผอมบางที่ยืนอยู่ตรงนั้นพูดขึ้นว่า การทุบสิ่งนี้ต้องใช้พลังมากมาย ทันใดนั้น ชายผิวดำคนหนึ่งก็โกรธขึ้น แล้วชายอีกคนจากฝูงชนก็เดินออกมา และพูดว่า เจ้าจะต้องทุบมันให้แตก ถ้าเจ้าไม่สามารถทุบมันได้ พวกเราจะทุบหน้าของเจ้า เด็กหนุ่มผอมบางรู้สึกกลัวมาก แต่ทันใดนั้น ชายชราผู้หนึ่งก็เดินออกมาจากด้านหลัง และวางเงินทั้งหมดของเขา ลงเดิมพันกับเด็กหนุ่มผอมบาง พร้อมกล่าวกับทุกคนว่า เด็กหนุ่มผอมบางคนนี้ จะเป็นผู้ชนะ เด็กหนุ่มพูดกับชายชราว่า ผมทำไม่ได้ เงินทั้งหมดของท่านจะสูญเปล่า ชายชราบอกเด็กหนุ่มว่า จงเชื่อมั่นในตัวเอง และดึงพลังภายในของเจ้าออกมา เจ้าจะทำได้ เด็กหนุ่มไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เขาเริ่มพูดคุยกับจิตวิญญาณภายในของตัวเอง หลังจากตั้งสมาธิอย่างดี เขาตีไปที่ตราประทับน้ำแข็ง และด้วยการตีเพียงครั้งเดียว น้ำแข็งก็แตกกระจายเป็นเสีย